หุ้นไทยก็ rebound นะฮะจากเดลต้านั่นเองนะคะคือ เดลต้าก็เด้งกลับมานะฮะจนหุ้นแบงก์ก็ all time high นะฮะ new high ในรอบปีอีกครั้งหนึ่งก็คือ K-Bank นะฮะ BBL SCB KTB กลุ่มแบงก์ประคองตลาดหุ้นไทยอยู่ในตอนนี้นะแต่ก็ต้องดูว่าพี่เดลจะ ฟาดหรือว่าเอาพี่เดลอยู่หรือเปล่าสำหรับกลุ่มแบงก์นั้นไม่น่าเชื่อนะฮะธุรกิจหุ้นแบงก์ไทยในตอนนี้นะฮะ แบงก์ใหญ่หมดเลยนะฮะ ก็เอาไม่อยู่เอาอยู่หรือไม่อยู่นะฮะ K-Bank BBL SCB KTB 4แบงก์ใหญ่ 4แบงก์ใหญ่นั่นเองนะคะนั่นคือค่ะ ดูแลตลาดหุ้นไทยไหวไม่ไหวสู้เดลต้าได้หรือไม่นะนักลงทุนเดี๋ยวเราเกาะติดสถานการณ์ตรงนี้กันอยู่นะฮะก็ใน ยุคนี้พศนี้ต้องถือได้ว่าธุรกิจแบงก์นี้แบบ เด็กๆเลยนักลงทุนอ่ะเดี๋ยวพี่ปิงกันอยู่นะฮะ พี่ปิงมาอย่างสวัสดีค่ะพี่ปิงค่ะ
ครับพี่ม่อนครับ
ไม่เห็นหน้าพี่ปิงเลยนะ
อ๋อพอดีขออนุญาต ปิดหน้าปิดตานะฮะพอดี เสื้อผ้าล่อนจ้อนอยู่เอาไม่ใช่ <laughs> พอดีขับรถ นะฮะขับรถอยู่รีบพาเด็กๆไปโรงพยาบาลครับพี่ม่อน
ได้ อุ๊ยเป็นไรอีก เป็นไรเปล่า
ก็ป่วยป่วยอีกแล้วป่วยอีกแล้ว
เป็น ใช่ไหม
กลับจากปีใหม่มาไปโรงเรียนก็ ป่วยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้งสองปันเหรอทั้งสองปันเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่ม่อนใช่ครับ
โอ้ ตายละปันปันหายเลยแล้วลูก ได้ค่ะพี่ปิงเชิญค่ะ
ครับ ก็เอาเรื่องแรกกันก่อนนะครับเรื่อง Set 50 อ่ะครับคือ เราเนี่ยผมมาเชียร์ให้ long call ใน Set 50 นะครับซึ่ง เมื่อวานก็ถือว่าเป็นช็อตแบบช็อตไม่รู้จริงๆว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้นะฮะแต่ว่าอธิบายก่อนก็คือเรื่องของการที่เดลต้ามี overnight big lot เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อดเอามาหยิบ สิ
อย่างแรกราคาที่มันมี discount ลงมา 6-8% เนี่ย มันไม่ได้ดูน่ากลัวนะครับคือมันไม่ได้ดูแบบว่าเฮ้ยแม่งกลไกอะหลอกพาคนไปเชื่ออะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเหตุผล
ค่ะ อืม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 ไม่ใช่อืม
เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่าถ้าเราไปดูการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยเราจะพบว่าราคามันลงมากองแถว172บาทเนี่ยตั้งแต่ก่อนสิ้นปีแล้ว
อืม
ซึ่งตอนที่เขาตกลงดีลกันเนี่ยเขาก็ต้องไปตกลงกันช่วงนั้นไงพี่
โอ้
ถูกไหม
ใช่ใช่
จะตกลง big lot กันแล้วว่าพอมาเปิดปีใหม่มันจะมีการดันราคาขึ้นไปบ้างอ่ะ
อืมอืม
มันก็เป็นแท็กติก ที่ทำให้ คนซื้อเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อยคนขายเขาก็อยากจะทำราคาให้มันดูขึ้นมาดีหน่อยนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าล่อเมาให้เข้าไปซื้อของแพงแล้วก็ว่าปล่อย
ค่ะค่ะ
big lot ราคาต่ำคงไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่ใช่อืม
ไม่ได้เห็นอาการนั้นมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่
ค่ะ
พูดหลายๆตัวมันชอบทำตัวแบบนี้ไล่ราคาขึ้นไปปล่อยข่าวดีนั่นกำลังไล่ไล่ไล่กันอยู่ดีๆอ้าวแม่งมี
อืม
big lot อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ
แล้วเมาตัวไหนจะกล้าไล่เบเดต้า
อันนี้ข้อแรก
<laughs> เมาตัวไหนจะกล้า
ใช่ แล้วอันนี้คือข้อแรกก็แปลว่าเรื่องของมี big lot ที่ราคา
ค่ะ
discount เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ดูน่าเกลียดนะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองเนี่ยเราอาจจะบอกว่าการที่มี big lot สถาบันมาเป็นคนรับใช้เงินกว่าหมื่นล้านเนี่ยมันสะท้อนได้ถึงความน่าสนใจของหุ้นเนี่ยถูกต้อง
อืม
นะครับคือหุ้นเดลต้าเนี่ยมันเป็น tech หนึ่งเดียวในเมืองไทย นะครับ มันเป็น tech ที่เราต้องยอมรับแล้วว่ามันก่อเกี่ยวไปกับอุตสาหกรรม AI ในตอนนี้หนึ่งเดียวเลยในไทยนะครับ อื่นๆอย่างมากก็ได้แค่ทางอ้อมเช่นทำ Data Center นะครับ
อืม
หรือเป็นพวกพลังงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ข้อเสียก็คือ บรรดาพวกสถาบันเอ่ยบรรดาพวกนักวิเคราะห์เอ่ยเนี่ยมันเพิ่งมาชอบเดลต้ากันใน1ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเราไม่ได้มองว่าเดลต้าเป็น tech หนึ่งเดียวก่อนหน้านั้นมองว่าเดลต้าเป็นหนึ่งในหุ้นอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ อืม
คือยังไม่ได้เข้าใจเดลต้าดีมากพอนะครับเราก็ไปมองว่าเดลต้าเนี่ยมัน
ค่ะ
over value over price ไปแล้วนะครับ
อืม ไม่ว่าเขา
มันสังเกตได้ไหมว่าเมื่อก่อนหน้านี้สัก2ปีที่แล้วอ่ะเราจะบอกว่าเฮ้ย
อืม
มันราคามันเกินพื้นฐานไปแล้วเดลต้าทุกคนก็จะเชียร์ว่าเฮ้ยไม่โฮก็ให้
ค่ะ
sell สังเกตไหมครับพี่แต่ปีที่แล้วอ่ะมันเปลี่ยนใจกันเพราะเขารู้แล้วว่าเฮ้ยแม่งเดลต้ามันไปได้เดลต้ามันจะไปกับเรื่อง
อืมค่ะ
AI อะไรก็ว่ากันไปเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็น recommend เป็น buy กันก็ไปดันหุ้นขึ้นช่วง
ค่ะ
quarter 3ช่วงปลาย quarter 4อย่างที่เราได้เห็น นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อเสียว่าเราเพิ่งมาชอบมันกัน นะเพราะฉะนั้นเราจะมีอคติในความคิดกับมันอยู่ระดับหนึ่งว่าเฮ้ยการที่สถาบันก็มาซื้อตรงนี้แปลว่าเดลต้ามันยังน่าสนใจนะอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า ไอ้ big lot ที่เกิดขึ้นเนี่ย48ล้านหุ้นเนี่ยที่เราบอกว่าเป็น141ถึง100
ค่ะ
171ถึง175เนี่ย มันไซส์มันไม่ได้เยอะนะพี่เอาตรงๆ
อืม
คือมูลค่าที่
ใช่แค่ไม่ถึง1%
มันซื้อมันเยอะอะที่มันดูเหมือนเยอะเพราะว่าราคามันสูงมันไล่ขึ้นมาแต่ถ้าเราดูที่จำนวนหุ้นเนี่ยจำนวนหุ้นเดลต้าทั้งหมดมีอยู่กว่า11.2
ค่ะค่ะ
หมื่นล้านหุ้น นะครับเป็น free float เนี่ยอยู่ประมาณ
อืม
2,800 กว่าล้านหุ้นนะฮะไอ้ที่ overnight เนี่ยมันแค่40กว่าล้านหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มสภาพคล่องมันไม่ได้บอกว่าจะมีนัยยะ
ค่ะ อืม
และมันไม่สามารถบอกได้ว่า171ถึง175จะเป็นฐานราคาได้จะเป็นฐานแนวรับอะไรเงี้ยมันบอกไม่ได้นะครับ โอเคกลับมาว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกในเมื่อมันบอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องไปอาศัยปัจจัยอื่นนะครับปัจจัยอื่นก็คือปัจจัยข้อที่3ก็คือเราต้องระวังอะไรเราต้องระวังว่านิสัยของเดลต้าก็คือมันมีการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นน่ะที่สัมพันธ์กับงบ สูงมาก นะครับแปลว่าเดลต้ามันเป็นหุ้นที่สั่งได้ นะครับสั่งในเรื่องของงบในการโยกรายการบางรายการต่างๆมาเนี่ยมันทำให้งบบางช่วงบางไตรมาสดีบางไตรมาสก็สามารถไม่ดีก็ได้
อืม
แล้วมันเกิดอะไรมันก็เกิดเรื่องของเวลาที่งบดีอ่ะมันก็ไล่ราคาหุ้นแบบขึ้นแบบหูตับตับไหมซึ่ง สังเกตได้ว่าการที่มันขึ้นมาแบบนี้มันก็ต้องเป็นกลไกที่มีการสั่งถูกไหมพี่ แล้วเวลางบไม่ดีเขาก็ทุบแหลกเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นมกราคมกุมภาปีที่แล้วที่งบไตรมาส 4ออกมาไม่ดีนะฮะก็ทุบแหลกเลย นะผมก็เลยจะบอกว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบว่ามันกำลังพึ่งลงอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วมันกำลังอยู่ในช่วงของ seasonal การรายงานงบไตรมาส 4เราต้องระวังเพราะว่า มันชอบโยกงบแล้วงบดีๆมันไปเกิดขึ้นแล้วในตอนที่ไตรมาส 1กับไตรมาส 2ไตรมาส 3ไตรมาส 4อ่ะมันมักจะมีรายการแปลกๆเกิดขึ้นนะครับอย่างปีที่แล้วมันมีเรื่องค่า fee ที่จ่ายให้บริษัทแม่ปีนี้จะมีไหมนะครับเพื่อใช้ประโยชน์เรื่องของ minimum global tax นะครับ แล้วด้วยนิสัยเขาอ่ะเขาจะทุบหุ้นมันทำได้นะครับจากที่เคยเป็น เห็นไหมครับพี่เพราะฉะนั้นเดลต้ามันก็อาจจะลงได้มากกว่านี้ นะมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นอยู่ที่ฐานอยู่ที่171ถึง175อันตรายที่จะคิดแบบนั้นนะครับก็ภาพมันก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็นพอบทมันจะเอาลงมันก็เลยเอาลงเละเทะเลยนะครับแม้ว่าวันนี้จะมีดีดแต่ก็ไว้วางใจไม่ได้นะครับก็จะกลายเป็นปัจจัยกดดันตัว SET 50โดยใช้เหตุทั้งที่หุ้นอื่นๆมันก็ไม่ได้ลงตามไปด้วยอย่างที่พี่ม่อนได้บอกกับทุกท่านเนี่ยว่ากลุ่มแบงก์มันปรับเพิ่มขึ้นถ้าใครจัดพอร์ตหุ้นปันผลดีๆนะพี่เมื่อวานเนี่ย SET Index ลงไป 2% แต่พอร์ตปันผลดีๆเนี่ยไม่บวก 1% ด้วย นะครับบวก 1% ผมดูแล้วเมื่อวานผมก็ดูให้พอร์ตบางคนที่ผมดูเฮ้ยทำไมรวยขึ้นมารวยขึ้น 1% เฉยเลย นะครับคือมันน่าเสียดายไงเรามานั่งถูกเดลต้ากดทำให้การ long call SET 50เราอ่ะมัน เสียของนะฮะแต่ผมก็ยังเชื่อว่าหลังจากเสร็จสิ้นการประกาศงบไตรมาส 4 ของเดลต้าซึ่งมันจะไม่ดีแล้วหุ้นมันจะลงมาแล้วเนี่ยมันจะจบแค่นี้นะครับแล้วหลังจากนั้นหุ้นไทยก็น่าจะอยู่ในช่วงการปรับเพิ่มขึ้นได้หรือเดลต้าจะลงมาสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะต้องมีช่วงพักการลงอ่ะมันก็จะเป็นอาจจะเข้าข่ายเข้าสู่จังหวะช่วง election rally ก็ได้ก็คือช่วง2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้เรื่อยไปถึงต้นเดือนหน้านะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเรา long call SET 50มาอยู่ช่วงนี้เราอาจจะต้อง cut loss ไปก่อนนะครับเด้งมาแล้วก็ cut ออกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ long call กันอีกทีนึงอ่ะอาจจะต้องไป long call ช่วงปลายเดือนดีกว่ารอให้เรื่องเดลต้ามันซาซากว่านี้หน่อยนะครับผมยังมีความกังวลใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำ preview เรื่องของ earning ไตรมาส 4 ของเดลต้านะครับก็เราต้องระมัดระวังอ่ะถัดมาเรื่องของ SPX NDX จะเป็นยังไงนะครับ SPX กับ NDX ผม คิดว่าเรากำลังเข้าสู่โหมดใกล้จะขึ้นเต็มที่เลยนะพี่ อย่างที่ได้คุยไปอ่ะเสียดาย JP Morgan เขาไม่ได้มีนี่ไง DW ของ Russell 2000 ถ้ามี DW Russell 2000เนี่ยรวยไปแล้วว่าเราคุยกันว่าจริงๆแล้วปีนี้มันจะเป็นปีทองของพวก Mid and Small Cap Russell 2000 น่าจะมานะครับแต่ว่าเราก็มาโฟกัสว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เรามา long call ตัว DJI ก็ได้เพราะว่ากลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่ tech อ่ะมันก็น่าจะขึ้นมากันหมดเหมือนกันนะครับนั้นเราก็เลยลองถือ long call กันมาจนถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะตั้งแต่เมื่อวันจันทร์จนถึงวันนี้โดยภาพใหญ่แล้วมันคือมันปรับเพิ่มขึ้น นะครับพูดง่ายคือเราเป็นกำไรผมยังแนะนำว่าให้ถือ long call ต่อไปนะครับเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันน่าจะมีเรื่องของ Supreme Court ศาลสูงของอเมริกาจะตัดสินเรื่องของอำนาจการใช้อำนาจของทรัมป์ละ แล้วก็ในช่วงของปลายเดือนนี้จะมีเรื่องการประชุมดาวอสที่ดาวอสใช่ไหมฮะ Economic Forum ทรัมป์เองก็น่าจะมีการเปิดชื่อเรื่องของว่าที่ประธานเฟดคนใหม่ เป็นข่าวดี แล้วก็จะมีเรื่องการรายงานงบของบริษัทใน S&P 500 ด้วย เราจะพบว่า งบเนี่ยมันน่าจะออกมาดีดูได้จากเขาลางที่รายงานงบออกมาแล้วอย่างเช่นพวกซัมซุงนะฮะออกมาดีมากๆเลยพี่ แล้วพองบมันออกมาดีอ่ะ พวกหุ้น tech ที่มันกำลังซึมๆอยู่อ่ะ มันก็ราคามันก็เปิดโดดทันที ผมก็คิดว่าเดี๋ยวพอเข้าสู่อีก2อาทิตย์ข้างหน้าประกาศงบเนี่ยอีบรรดาพวก Microsoft Alphabet Apple ที่ตอนนี้มันซึมๆลงมาพองบออกมาดีเดี๋ยวมันก็เปิดโดดกัน นะครับ ก็กลายเป็นว่า เราถือ long call SPX NDX หรือแม้กระทั่ง DJI เนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์นะฮะเราก็ได้จะปรับเพิ่มขึ้นได้ ก็ถือ long call ต่อไปก่อนครับสำหรับพวกนี้นะครับพี่มอน ฮัลโหลพี่มอนได้ยินไหมครับ
ค่ะหุ้นไทยก็มีกลุ่มแบงก์อย่างเดียวใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่แบงค์ที่
ที่ถือต่อ
ตัวที่เราบอกว่าให้ถือ long call มาจำได้ไหมพี่ ตัวหนึ่งเลยที่เชียร์ก็คือท็อป
ปตท อ๋อท็อปท็อปอ่าไหนท็อปโอ้ชนะเลิศอืมอืมอืม
ท็อป ท็อป ใช่ไหมมันก็ขึ้นเยอะพวกนี้เราก็เอาได้แต่ปตทเราก็ถือต่อได้แบงก์เราก็ถือต่อได้บางตัว
ค่ะ อืม
เสียดายเขาไม่มี DW บางจากมั้งถ้ามีก็น่าเอาด้วยเราก็เคยคุยกันแล้ว
อืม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 
นะครับ
ค่ะค่ะ อ่า ได้
ครับ
ได้ค่ะอ่ะถึงโรงพยาบาลแล้วนะพี่ปิ่งได้ได้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับครับพี่ม่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็พี่ปิ่งก็แนะนำต่อเนื่องสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังดีอยู่นะคะแล้วก็จะมีการ แจ้งผลประกอบการเจ็ดนางฟ้าด้วยนะคุณก็ ใครที่ตามหุ้นสหรัฐก็เจ็ดนางฟ้าก็ต้องติดตามกันไปนะฮะแล้วว่าใคร